มาครับผม ส้มอีกฟาร์มครับส้มอีกฟาร์มครับกำลังป้อนนมนะครับ นมต้ม ของเรามีกี่ตัวนะที่ฟาร์มเรา
อยู่51 52
แล้ววัวเล็กนะครับ
วัวเล็กก็เมียที่เห็นนั่นแหละ
ที่เห็นใช่ไหมป้อนกี่ถัง
ใช่ ป้อนหก
เอานมอะไรป้อนครับ
นมแม่วัว
นมแม่วัวป้อนเลยโอ้สบายสบายเลย นี่ครับ สวัสดีครับผม อันนี้นมไอ้นั้นใช่ไหมนมผง
น้ำผงพี่
นมผงครับนี่ นี่นมผงนมผง ครับ ถ่าย YouTube ครับ YouTube ลูกวัว อยู่กันกี่คนครับที่นี่ สองคน
สองคน
โอ้คนจังหวัดอะไรครับ
สุโขทัย
สุโขทัยทั้งสองเลย
ครับ
โอ้ดีเลยครับคนบ้านเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวดึงกันมา
ดึงกันมา
ดึงกันมาดีแล้วแหละครับอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเราแยกที่ผมมองเห็นเนี่ยเราแยกเอาให้เลยครับให้เลยครับเราแยกเลี้ยงอ่ะมันคนละอายุใช่ไหมครับ
ไม่เพื่อความไม่ ให้มันง่ายไง
อ๋อใช่ใช่หรอกมันง่าย
เดี๋ยวทางนั้นจะวุ่นวาย
ไม่วายแต่ถ้าไม่แยกก็ไม่เป็นไรหมายถึงว่าไม่แยกอายุ
ไม่เป็นไรแต่เรามันจะวุ่นวายสับสน
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะแย่งกัน
แย่งกัน เนี่ยคืออย่างเงี้ยถ้าตัวไหนกินมันก็
แต่เฉลี่ยให้มันเหลือน้อยๆไง
ครับ
จะเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย คลอดเยอะไหมครับที่นี่ครับ
นะครับ
คลอดเยอะไหมครับ ต่อเดือน
เดือนหนึ่งโอ้หลายสิบกว่า
10 กว่า ตอนนั้นผมเคยมาถ่ายใช่ไหมคุณปอ ตอนนั้นเขาชื่อหนูไหม
หนูอะไรที่มาแทนหนูเนี่ย
มาแทนตาหนู
ใช่ใช่
อ๋อครับคนบ้านเดียวกันกับแกใช่ไหมหรือเป็นญาติกันเลย
ญาติๆนะ
เครือญาติกันครับนี่ คนจังหวัดสุโขทัยอำเภออะไรครับ
สี่ชั่วโมง
ศรีสำโรงสุโขทัยตอนเนี้ยในฟาร์มเรารีดกี่ตัวครับ
ประมาณ170
170ยังเท่าเดิมยังไม่ปรับไม่ขึ้นใช่ไหม
เฉลี่ยมาเนี่ย170 170กว่าเนี่ย
170 กว่า
ขายไปเรื่อยงัวแบบหมดนมอะไรก็ขายไปงัวเจ็บขาขายไป
หายไปเรื่อยครับ เลี้ยงแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ดีกว่าพวกป่วยแล้วก็ขายออกไปครับ
มาแทนเรื่อย
แทนมาแทนเรื่อยครับ
ขายแทนเรื่อย
ไอ้นมกี่ลิตรครับไม่ใช่ จะพูดไป เรารู้ไหมปริมาณนมที่170ตัวเนี่ยครับได้เยอะไหม
เอาต่อคาบใช่ไหมต่อครั้งหนึ่ง
ต่อคาบครับครับ
2,100 กว่าลิตร
ของพันกว่า2 ตันกว่า
ใช่ใช่
ไม่เออ2 ตันกว่าถูกแล้ว
สองตันกว่า
ครับแต่ตอนนี้ฟาร์มนี้รีดกี่คาบครับ3 คาบ รีด3 คาบ เห็นคุณปอเกริ่นให้ฟังอยู่ใช่ไหมคุณปอ มีแต่ผมแหละได้ตังค์เยอะตังค์น้อยแต่ <laughs> ตังค์เยอะ เอาบอกได้ไหมครับตรงนี้
อะไรครับ
ตังค์เยอะไหมครับได้เยอะไหม
ก็
ต่อเดือน
มัน8,000ขึ้นไป
8,000 up ขึ้นไปแหละเนาะ
ครับ8,000 9,000ขึ้นไป
8,000 9,000ครับนี่พูดได้หลายอยู่ได้พี่หลองได้หลายอยู่
อืม
แต่ทำงานวันหนึ่งก็เฉลี่ยกี่ชั่วโมงครับ
เฉลี่ย
ครับ
ประมาณ 8-9
8-9 ชั่วโมงอ๋อแต่เรารับผิดชอบหมดเลยในฟาร์มครับ
จะทำเยอะวันหยุดหน่อย10 ชั่วโมง10 กว่าชั่วโมง
อ๋อ
ผัดกันหยุดคนละวัน
ผัดกันหยุดคนละวัน
มันจะทำเยอะไง
ครับวันไหนคนหนึ่งหยุดคนหนึ่งก็ทำงานควบกะอย่างนี้เหรอ
ทำเยอะ ใช่
ครับ เนี่ยอันป้อนนมแล้วจะรีดอีกกี่โมงครับ
อะไรครับ
จะรีดอีกกี่โมงครับ
6:30เย็น
เย็น6:30
6:30
ครับ เนี่ยครับลูกวัว งานงานสบายๆแต่ไม่ง่าย <laughs> งานง่ายๆแต่ไม่สบายครับผม นี่กำลังป้อนนมกันเลย นะครับ ลูกนะครับยูกี่ฟาร์มบลูครับเทิบเทิบเทิบผุนกับหลายฟาร์มอยู่นะครับ อันนี้บ้านนายจ้างใช่ไหมครับ
นายจ้าง
นายจ้างอ๋อ
นายจ้างใหญ่แล้วมีคนหนึ่งอยู่ข้างนอกเออรถยนต์ขาวๆอ่ะ
เขาใช่ไหมครับคน
อยู่ใช่
อ๋อ
มาทุกวันมีสองคนนายจ้าง
ครับ
เอ้ยมีนายจ้างของที่
อืม
ไม่เป็นนายจ้างแบบหุ้นส่วน
หุ้นส่วนครับ แต่ว่าเรามีหน้าที่รีดนมอย่างเดียวกับดูแลลูกวัวเรื่องขับรถเรื่องทำอะไรเรา
ขับรถเกียรติหัวหาร
อาหารในโรงเรือนเราทำไหมครับอย่างเช่นไป อะไรนะเขาไปควนขี้นะควนคอกอะไรอย่างเงี้ย
นายจ้างทำ
นายจ้างทำอืม
เรามีคอกผักอะไรเขาให้ผมเชื่อมอะไรเงี้ย
ครับแล้วก็ทำอาหารทำอะไรดูแล
เชื่อม
เรื่องรีด
เชื่อมเหล็กเชื่อม
เชื่อมเหล็กอ๋ออย่างนี้แต่ว่าได้ทำทุกอย่าง
แต่ไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ฉีดยางัวป่วยไม่ได้ฉีด
อาเชีย อ๋อเขาจัดการเอง
เขาจัดการ ไม่ได้ทำอะไรมากมายที่นี่แต่ที่อื่นเขาทำ
เขาทำอืมครับ
ฟาร์มอื่นอ่ะเขาต้องฉีดยา
อืมอืม
เขาต้องขูด ที่
ครับ
ทีนี่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอืม
รีดเสร็จก็คือ
เก็บเครื่องล้างทำความสะอาดเครื่องแล้วเนาะเออ
ครับ ครับรีดเสร็จก็ ขับรถเกตหัวอาหาร
อ่าครับ
ประมาณ7 นาทีแค่นั้นแหละแล้วก็เลิก
ครับ แต่ที่เนี้ยก็ไม่ได้ทำอาหารเองซื้อมาใช่ไหมครับ อาหาร
อาหารเนี่ยมันมีสั่งใช่ไหมครับ
เอาสั่งข้างนอกที่เป็นโมชาร์เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นตรงเขาผลิตข้างนอกข้างหน้านะ
แต่ก็อยู่ตรงนี้ตรงใกล้ๆเนี่ย
อ่าครับ
เขามาส่ง
เขามาส่ง
วันละสองเที่ยวสองเที่ยว
ครับ เนี่ยบ้านนายจ้างก็อยู่นี่เนาะใกล้ๆก็เหมือนคุณปอก็พักอยู่กับนายจ้าง
ใช่
อ่า
นายจ้างคน
ก็ติดกันอย่างเงี้ย
ท้องป่องๆอ่ะนายจ้างเขา
ใครจ้างใครนะ
นี่คนท้องป่องหัวขาวเนี่ยนายจ้างเขาเนี่ยเสื้อน้ำตาลเนี่ยนะ
เหรอ อ่า
คนนี้ คนเสื้อน้ำตาล
แล้วคนเสื้อดำเหรอครับ
นะที่ญาติเขา
ญาติใช่ไหม
คนก็ทำงาน
เออ
ไม่มีเวลา
เนี่ยอยู่บ้านนายจ้างก็โอเคอยู่ครับ เนี่ย พากันมาอยู่กี่เดือนแล้วกี่ปีแล้วครับนี่
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งละโอ้โหสบายเลย ได้ไปเที่ยวไหนไหมครับ <laughs> สองคน <laughs>
ไปที่ไซบีเรีย
ไปเรียนที่
เอาวันนั้นคุณปอไปเอาปลาไปกี่คน
ไปสี่คน
ไปสี่คน
เนี่ยสามคนนี่กับเพื่อนอีกคนนึงเขากลับไปพักแล้ว
อ๋อครับ
ตอนนั้นเขากลับไปพัก
เออ เนี่ยฟาร์มเขาใหญ่อยู่ครับมาตรฐานครับ170ตัวเงินเดือนก็ ไม่ขาด 8,000ใช่ไหมแต่เราได้น้อยกว่าเขาเพราะเราอยู่คนเดียว
วัวน้อย
ตัวน้อย
ไม่ต่ำแปด
ต่ำ
เป็นรายเดือนนะแต่พอวัวน้อยทำงานชั่วโมงสองชั่วโมงก็เลิกแล้ว
อ๋อ คือต่ำเราต่ำ8อยู่แล้วของเรา
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำแปดตีไว้ขั้นต่ำไม่ต่ำแปดประมาณนี้
ไม่ต่ำไม่ต่ำ ไม่ต่ำ 8,000
สูงก็9,000 9,000 ขึ้น
แล้ว
ว่า
ถ้าสมมติเต็มเดือนทั้งเดือนเนี่ยมันกี่ชั่วโมงครับ
โอ้
ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้รับมันลงเวลาเลยลงเวลาเลยอ่ะ
อ๋อแต่เราก็ไม่เห็นใบสลิปใช่ไหม
มีแต่ไม่ได้ดู
ก็อีก
ไม่
นายจ้างคิดให้หมดแล้ว
ขอเขาดูได้
อ๋อ อ๋อดูได้
ขอได้
เขา
เออ
ดูได้
รวบรวมมาอยู่ในแหละในออฟฟิศแหละ
ครับอืม
เอาไว้คิด ECM ทีเดียว
อ่าครับ
แต่ไม่ได้
มีถ้าขอเขาเขาจะคิดมาให้อยู่
อ่า <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าตังอะไรเขาก็จ่ายครบจ่ายตรงเออ
ถ้าอยากรู้นานๆที แต่เขาไม่ได้โกงไง
เอาเป๊ะ
เขาไม่ได้เบี้ยวกับเราเราก็ไม่ได้ซีเรียส
ใช่ เขาไม่ได้โกงเรา
ครับเนี่ยครับเพิ่นอยู่กับแบบสบายๆครับให้นี่ครับ คนสุโขทัยครับอยู่กันสองคน ครับผมเคยมาถ่ายแหละแต่ตอนนั้นผมเคยมาถ่ายตอนเขารีดไงเออตอนเขารีดเย็นเย็น
6:30
6:30โอ้เท่ากัน ไม่ไปถ่ายใครถ่ายคุณอืม
มีฟาร์มสองภาคกับฟาร์มสามภาค
อันนี้ฟาร์มเท่าไหร่กี่ครับ
สาม
อันนี้สามคาบ
ส่วนสองฟาร์มเนี่ย ฟาร์มนี่ฟาร์มตี 4กับ4 โมงเย็น
อืมครับ นี่ บ้านนายจ้างก็อยู่ใกล้ๆเนาะนี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทั่วฟาร์มเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีเก็บคลิปมาฝากครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ